มีเรื่องให้ต้องติดตามแบบไม่ว่างไม่เว้นเลยนะครับสำหรับทิดไพรวัลย์หรือว่าคุณไพรวัลย์หลังจากที่ได้ทำการลาสิกขามาก็ออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่ว่ามีชื่อเสียง แล้วก็มีงานเข้าเนี่ยนะครับเงินทองไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่แปลกนะครับคนที่มีงานมีการเยอะรายได้ก็เข้ามาเยอะ ก็จะได้หาความสะดวกสบายซื้อข้าวซื้อของให้กับตนเอง หนึ่งในนั้นนะครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งสิ่งของที่มีความจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การอยู่ในเมืองนะครับที่ต้องเดินทางไปทำงานตามสถานที่ต่างๆก็คือรถยนต์ครับ คุณไพรวัลย์ก็เลยต้องไปฝึกหัดขับรถยนต์และเร็วๆนี้ก็คงซื้อแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่คันนี้หรือเปล่าแต่คันที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะคือ หัดขับรถครั้งแรกนะ อีกฝั่งหนึ่งซึ่งมาในชื่อของพรชัยไม่รู้ว่าพรชัยไหนก็ยังไปแซะแกอีกและการแซะนั้นก็เป็นการแซะแบบไม่ถูกต้องแซะแบบผิดๆจนถูกคุณไพรวัลย์เนี่ยนะครับสวนไปแต่ละดอกเนี่ยเรียกว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะอย่างภาพหน้าปกที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละคือคุณไพรวัลย์แกไปหัดขับรถนะเป็นรถ MG นะสัญลักษณ์ขึ้นชัดเจนเลยก็ MG ก็รถทั่วไปนะครับรถทั่วไปแต่ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ถูกแล้วมันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะเรียกว่าเป็นรถหรูอะไรแบบนั้น นะครับ คือแกก็บอกว่าแกไลฟ์สดเลยนะแกบอกว่า เนี่ยหัดขับรถครั้งแรกในชีวิต หลังจากนั้นก็มีแฟนเพจนะคนดีๆเขาจะให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็ยังโพสต์แคปชั่นแซวอยู่เลยนะครับว่า ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้าผมว่าไม่รอดอันนี้แกแซวตัวเอง ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้าผมว่าไม่รอดนะครับ แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นประเด็นเมื่อมีชาวเน็ตบางคนเนี่ยแคปรูปการหัดขับรถของคุณไพรวัลย์ไปโพสต์ พร้อมกับพูดถึงขนาดที่ว่า เรื่องนี้ต้องตรวจสอบและชี้แจงด้วยนะ พระมหาไพรวัลย์เนี่ยยังเรียกเขาพระมหาไพรวัลย์อยู่เลยขับรถหรูยุโรป MG คันเป็น10 ล้าน ไม่น่าใช่แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าชาวเน็ตคนนี้ ไปเพ้อเจ้อไปเอาข้อมูลมาจากไหนบอกว่าเป็นรถยุโรปคันละเป็น10 ล้าน พาพระมหาสมปองซิ่ง ไม่สมแก่สมณะสารรูปคำถามก็คือรถแพงขนาดนี้ ถ้าไม่ยักยอกเงินตั้งแต่เป็นพระ เพิ่งสึกออกมาจะรวยขนาดนี้เชียวหรือ วอนสำนักพุทธตรวจสอบไพรวัลย์ออกมาชี้แจงหน่อยท่านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ วันก่อนที่คุณไพรวัลย์แกสึกมาไม่กี่วันจำได้ไหมครับไปทำงานเนี่ยไม่กี่งานหรอกแกเอาเงินเป็นปึกเลยหลายแสนนะครับเอามาฝากแม่ละ คือการทำงานในลักษณะการโชว์ตัวการรีวิวไปออกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะครับโอ้โหงานหนึ่งเนี่ยนะครับหลายหมื่นนะครับดีไม่ดีเนี่ยว่ากันเป็นหลักแสนและอีกหน่อยถ้าเป็นงานตัว top ๆเนี่ยก็ว่ากันเป็นหลักล้านนะครับ นะ รถด้วยความโด่งดังและงานที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องของคุณไพรวัลย์เนี่ยนะครับรถแค่นี้แกซื้อสบายไม่จำเป็นต้องว่าเอาไปเกี่ยวกับการสึกมาเป็นพระ แล้วมีเงินมีทองยักยอกอะไรแบบที่พูดกันเนี่ยนะครับเพราะว่าไอ้แค่พูดว่าเงินรถ MG เนี่ยนะครับราคาเป็น10 ล้านนี่ก็ไม่ใช่ละ นี่ก็ไม่ใช่อย่างแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันคือ เครื่องด่าของคุณไพรวัลย์เนี่ยมันเชือดเฉือนนะมันไม่ธรรมดาจริงๆแกบอกว่า นี่ก็เพิ่งรู้นะ MG บ้านพี่พรชัยเนี่ย คันละ10 ล้านนะครับเนี่ยพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ <laughs> พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ อีกคนนึงก็บอกว่าคนพวกนี้เขาคุณไพรวัลย์นั่นแหละก็บอกว่าคนพวกนี้เขากินอะไรเป็นอาหารคะ แบบเม็ดหรือว่าแบบกระป๋อง ก็ไม่ต้องตีความนะฮะ กินอะไรเป็นอาหารกินแบบเม็ดหรือว่าแบบกระป๋องนะ ทำไมชีวิตฉันถึงหนีไม่พ้นสิ่งมีชีวิตประเภทนี้สักทีนะนะครับทำไมชีวิตฉันถึงหนีไม่พ้นสิ่งมีชีวิตประเภทนี้สักที ใครที่ขโมยสมองพี่พรชัยไป รบกวนเอาไปคืนพี่เขาด้วยนะคะ นี่ฮะ แกก็จะนะคะนะคะบ่อยนะเดี๋ยวนี้นะครับก็เห็นคุณมดดำแซวว่าเป็นพศ นะครับ ก็สิทธิ์ของแกนะฮะคือหลายคนก็ไปมีปัญหาแม้กระทั่งแกหัดขับรถเนี่ย นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีสสวันอยู่บำรุงจากพรรคเพื่อไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฟ้องให้เข็ดครับสสวันก็นั่นเลยบอกเลยว่าฟ้องเลย ฟ้องเลยฟ้องให้เข็ด โอ้นะ คนประเภทไหนเนี่ยชื่อพรชัยไม่เฟซจริงหรือเปล่าเนี่ยคุณพรชัยหรือว่าเป็นของปลอมอีก นะ มองแกเหมือนที่แกเคยพูดอ่ะคุณไพรวัลย์ก็เคยบอกว่าตอนที่แกเป็นพระ ที่ครั้งหนึ่งมีองค์กรข่าวหนึ่งนะครับไปนำเสนอข่าวที่เป็นการกล่าวหาบิดเบือนใส่ร้ายแก นะว่าแกจะขนทรัพย์สมบัติแกมีทรัพย์สมบัตินู่นนี่นั่นเป็นจำนวนมากเนี่ย แกก็บอกว่า ถ้าแกจะขออะไรได้นะ ขอให้เกลียด อาตมาตอนสมัยเป็นพระนะให้น้อยลงหน่อยคือคนเราถ้ามันเกลียดกันนะถ้ามันเกลียดมันอคติกันเนี่ย เวลาทำอะไรมันจะจับผิดหมดอ่ะ มันจะจับผิดหมด มันจะไม่ชอบหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไพรวัลย์ก็บอกว่า ช่วยเกลียดอาตมาให้น้อยลงหน่อยได้ไหม เนี่ยครับ เขาขับรถเขาฝึกหัดขับรถก็ถูกแล้วครับ อีกหน่อยเขาจะได้ขับรถไปนู่นไปนี่ด้วยตนเองเขาก็มีลูกน้องมีทีมงานมีคุณแม่ที่ต้องดูแล การที่จะต้องขับรถให้เป็นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญจะให้เขานั่งรถ โดยสารนั่งรถทั่วไปรถรับจ้างตลอดเวลามันก็คงไม่ไหว บางครั้งมันก็ไม่ได้สะดวก ไม่ปัจจุบันทันด่วนขนาดนั้น หรือเกินจริงๆคนเรานะเรื่องแค่นี้ก็ ยังแซะกันยังจะตามจับผิดคุณพรชัยเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาทำอะไรอยู่เนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะรู้ตัวไหมว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการมองโลกที่คับแคบมากมันเป็นการหวาดระแวงมันเป็นการกลัวมันเป็นการอิจฉามันเป็นการริษยา มันเป็นความมีอคติที่เร่าร้อนร้อนรุ่มอยู่ในใจเป็นอย่างมากอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ นะก็ผมก็อัปเดตข่าวสาร เรื่องของคุณทิดไพรวัลย์หลายคนก็ยังให้ความสนใจกันอยู่ครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคล Easy New ต้องการสนับสนุนชุมชนทีมงานเด็กต่างจังหวัดและโครงการรถข่าวปันสุขคุณผู้ชมครับสามารถที่จะอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้นะครับเป็นสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับวันนี้ผมมีน้ำพริกนี่น้ำพริกแมงดาครับน้ำพริกแมงดากับแคบหมูสูตรต้นตำรับจากเมืองปัวจังหวัดน่านมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับน้ำพริกเราจะมี2แบบนะฮะก็คือมีน้ำพริกแมงดานี่ครับแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเอาได้เลยมาพร้อมกับแคบหมูถุงแบบบ้านๆแต่ว่าทำกันแบบสดใหม่อย่างแน่นอนชุดละเนี่ยนะครับ120 บาทนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์คุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์จะชัวร์ที่สุดนะครับเพราะว่าระบบมันจะบันทึกเอาไว้หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์ก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่าเพจ Normal ยุคลก็ได้นะครับชุดละ120 บาทนะครับทั้งแคบหมูทั้งน้ำพริกเนี่ยเราทำสดใหม่เสมอยุคลการันตีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ากว่าที่ผมจะหาของอะไรจากชุมชนมานำเสนอสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมซีเรียสผมพิถีพิถันผมตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับชุดละแค่เพียง 20 บาทเท่านั้น หากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมครับผมมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะครับ ปลาร้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าสุก ก็ต้องพูดความลับให้ฟังว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทานน้ำพริกสักเท่าไหร่นะ คืออาจจะไม่ได้ถูกโฉลกกับตัวเองนะครับ แต่ว่าน้ำพริกแมงดากับน้ำพริก ปลาร้าสุก ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าติดตู้เลยนะครับ แล้วก็รับประทานอยู่เสมอๆนะครับ เอารับประทานร่วมกับข้าวหลายๆอย่าง ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ข้าวสวยเลยครับนะ หรือบางครั้งต้มไข่ สักใบสองใบนะครับ มากินกับน้ำพริกกับแคบหมูก็ สบายท้องแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะครับ ชุดละแค่เพียง 120 บาทเท่านั้นนะครับ ได้สนับสนุนทั้งชุมชนนะครับ คนในชุมชนที่ทำของขายมีรายได้สู้กับทุนยักษ์ใหญ่ ได้สนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดนะครับ ที่บ้านเกิดผมเอง แล้วก็สนับสนุนทีมข่าว Easy News Easy Yukhon แล้วก็โครงการรถข่าวปันสุขด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกนะฮะชุดละ 120 บาทนะครับ อีกอันหนึงนะครับเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านรู้แล้วล่ะ ตอนนี้หลายคนเขาเรียกผมว่ายุคลขายแหนม นักข่าวขายแหนม โอ้โหผมภูมิใจมากเลย ที่บอกว่าผมเป็นยุคลขายแหนม นักข่าวขายแหนมนี่ครับแหนมเมืองปัวจากจังหวัดน่านชุดละ100อันนี้เท่าไหร่นะ ลืมราคาขายไปขายมาชุดละ150 บาท <laughs> ชุดละ150 บาทนะครับ ชุดละ150 บาทนะครับ แหนมยุคลชุดละ150 บาทหนึ่งชุดเนี่ยจะมี10 ชิ้นเห็นไหมฮะ10 ชิ้นเรียงกันเลย สีสันสวยงามมากแต่ไม่ได้ใส่สีนะครับ หมูเนี่ย หนังหมูเด้งๆเลยเห็นไหมฮะแล้วก็พริกขี้หนูสวนเห็นไหมครับ สวยงามมากเลย นะพริกขี้หนูสวน หมูหนังหมูเทศบาลจะตรวจสอบก่อนแล้วนะครับ ว่าสะอาดหรือไม่สะอาดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย หลังจากนั้นคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มต้นผลิตนะ เริ่มต้นผลิตวันหนึ่งนะครับทำวันละไม่เกิน 80 ชุดนะครับ นะไม่ทำเยอะกว่านี้เพราะต้องการควบคุมคุณภาพให้มันอร่อย ไม่อยากทำเป็นอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ คือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผมกังวล ผมกลัวว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนคุณภาพมันจะไม่ได้ ผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของโฮมเมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากเหลือเกินนะครับ และคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่ผมบอกว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ คนที่เคยลองสั่งซื้อเข้ามากินชุดหนึ่งสองชุด3ชุดเดี๋ยวนี้ติดใจครับ สั่งทีกัน5ชุด10ชุด20ชุด30ชุดก็มีมาแล้ว ดูสิครับมันต้องอร่อยแน่ๆนะครับ ถ้าคนเคยทานแหนมอยู่แล้วก็ทาน ดิบได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนไม่นิยมทานดิบก็โอ้โหไปทำได้หลายเมนูเลยครับ ไม่ว่าจะเอาไปทอดกับไข่คั่วใส่ไข่เอาไปคั่วเอาไปปิ้งเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปนึ่งโอ้ย ได้ทุกอย่างเลย และที่สำคัญอร่อยมากครับ หากคุณผู้ชมเคยทานแหนมที่ไหนมาก็ตามแต่ และอยากทานแหนมที่ ยุคลมันกล้าการันตีว่าอร่อยเนี่ยนะครับ ลองดูครับ ผมตั้งใจให้มันเป็นของดีของอร่อย สนับสนุนชุมชนทีมข่าว รายได้ก็เอามาสนับสนุนการทำข่าวในองค์กรข่าว Easy News Easy ยุคลที่คุณผู้ชมเห็นน้องๆนักข่าวโลดแล่นกันนั่นแหละครับ ชุดละแค่เพียง150 บาท ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามา หรือเอาชัวร์นะครับ เข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ หรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือ inbox เพจ Easy ยุคลและ Normal ยุคลได้เลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการติดตามและสนับสนุนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ